เฮ้ยบ้าเต็ง
มุกปะเนี่ยมุกปะเนี่ย
อย่าจะกระจี
นี่ไงมาทั้งโลชั่นมาทั้งครีม
ใช่ครับ
โอเคมา สี่ครับมา ภารกิจที่สี่คือ ภารกิจที่สี่ฮะตามนี้เลยเต้นท่าทาเซรวีกับมาสคอต
ใช่เราเซวีกับมาก่อน
อ้าวการทา CeraVe ก็ต้องมีท่าด้วยพี่โป๊ตเผื่อทุกคนซื้อแล้วก็เอาไปทำตาม
อ่าได้ครับ
โอเคป่ะ
ได้เลย
เรามี music ให้เรามี music ให้พี่พี่ครีมและพี่โลชั่นเตรียมมาพร้อมอยู่แล้วถูกไหมฮะท่าโอเคมาพี่โป๊ตโป๊ตครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
ผมต้องเต้นตามสองคนนี้ใช่ไหมครับ
หรือว่าเราคิดเองก็ได้
สองคนนี้ไกด์ให้ผมได้ไหมอะได้ไหม
เออ
อะไรนะ อ๋อจะบินอย่ามันถึงเครื่องบินเออ
ฝากทำท่าทาทาแขนให้ดูได้ไหมฮะ
อ่า
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มา
คือผมอายเหมือนกันนะพี่
ประมาณนี้ไปทำตามได้ปรบมือกับพี่โป๊ตด้วยส่งเสียงกับพี่โป๊ตหน่อ
อ่า โอ้ย โอ้ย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 ชอบอ่ะชอบอ่ะโอ้ย
ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว
เออ
เออ พี่โลชั่นขอบคุณมากพี่ครีมขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณครับไป